ได้ค่ะทุกคนงั้นไม่มาตอนเที่ยงก็ได้ ขอบคุณค่ะ ใช่น้ำช่วงสองวันแรกอะน้ำแรงมากแบบ แรงมากๆน้ำเข้าเยอะมากค่ะ ของพังเกือบ ของพังหมดดีกว่า บ้าน ของลอยไป หนูลองข้ามไปท่าขี้เหล็ก หนูแบบ หนูข้ามไปไม่ได้ทุกคนตอนนี้หนูไม่เคยแบบ เฮ้ยเหมือนจะเคยข้ามอยู่รอบหนึ่ง ใช่หนูเห็นพะโล้เหมือนกันใน TikTok แล้วแบบเห็นพะโล้ เขากินพะโล้กันเยอะมากก็เลยอยากกิน จะทำให้กินเกิน ทารุณกรรมสัตว์ ถ้าเป็นหวัด <laughs> นิดนึง
เออทุกสิ่งที่กูเรียน
ไม่เป่าผมไงไม่ ขอบคุณค่ะ วันหลังมาแล้วร้องเพลง <sighs> คือหนูไม่ได้ร้องเพลงนานมากแบบนานมากๆสองเดือนแล้วมั้ง มองบนหน่อย ต้องการอะไรจ๊ะน้ำปั่น พอเราไม่ได้เต้นนานๆไม่ได้ร้องนานๆแล้วเรามาร้องมาเต้นอย่างนี้มันเหนื่อยมาก ขอบคุณค่ะ ใช่ไม่รู้ว่าน้ำจะเพิ่มขนาดไหนก็ต้อง รอดูกันต่อไป ใช่ทุกคนตอนวันที่แบบน้ำท่วมพี่นาก็โทรมาพี่นาโทรมาหลายสายมากคือแบบ
เอ้ย ตอนมาร้าน
เขาบอกเขาเป็นห่วงอะไรอย่างนี้หนูก็แบบ
เอ้ยเอาไว้เห็นเลย
ใช่หนักมากแต่มันจะมี ในรอบหลายปีอยู่ที่มันหนักมันก็จะมีปีหนึ่งที่หนักแบบนี้ ไม่แบบนี้มั้งน่าจะน้อยกว่านี้ หนักมาก ถ้าปีนั้นหนูเพิ่งอายุสี่ขวบเอง ไม่น่าใช่ ไม่อยู่ อยากเจอน้องหมูเด้ง ปลอดภัยค่ะปลอดภัยทั้งบ้านเลย อยากเข้าคณะอะไรคะ มีในใจเยอะมาก หนูแพนิคไหมก็มีบ้างค่ะทุกคนแต่แบบไม่ได้แบบ ไม่มีสติก็แบบ เรายังไม่ได้แพนิคขนาดนั้น ขอบคุณค่ะ เขากรีดอะไรกันไม่รู้ข้างห้อง เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่ว่า เขาเล่นกันมั้ง ตั้งแต่เมื่อวานแหละ หนูอยู่โรงแรมค่ะ อยู่ที่พัก เหมือนเขาเล่นกันนะทุกคน เมื่อวานก็เสียงอย่างนี้เลย แต่ไม่ได้อยู่ข้างห้องนะ มันถัดไปอีกห้องนึงด้วย น่าจะเสียงดังมาก เล่นจริงๆเล่นทุกคนเมื่อวานก็เสียงอย่างนี้เลย แล้วเขาก็หัวเราะด้วย ที่พักโอเคเลยค่ะทุกคนอยู่สบาย ไม่เป็นไรหนูไม่ไปเล่นกับเขาไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นอนหลับอยู่นะคะ แต่ว่าแบบไม่ได้นอนบ้านก็นอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มียุงไหม ที่นี่ไม่มียุง คนแน่นะ จริงๆ คนจริงๆ ใช่แปลกที่ ท่วมทุกปีค่ะ บางปีก็แบบไม่ท่วมขนาดนั้น แต่ปีนี้หนักมากเลย ไม่ หนวดกับหมวกอะไร <laughs> ขอร้อง อ๋อ มันเข้ากับเสื้อปะ ถ้าส่งมาเข้ากับเสื้อ ขอบคุณค่ะ อากาศมัน ร้อนๆเย็นๆสลับกันไป บางครั้งก็ฝนตก ได้ขึ้นหอพี่ทหารไหม ไม่ <laughs> ผมร่วงเยอะมากดู หนวด <laughs> น่ารักเข้ากับเสื้อ ขอบคุณนะคะ ไม่น่าใช่นะหนูผมร่วงตั้งนานแล้วด้วยแบบเป็นคนที่ผมร่วงเยอะมากๆ